หายไป 14 ปีนะ
ค่ะ ใช่ก็เรียกว่าไปทำหน้าที่ดีกว่า
ทำอาชีพแม่เต็มเต็ม14
ใช่
ปี
ก็รู้สึกดีใจถามว่าถ้าย้อนกลับไปได้ไหมก็จะทำแบบเดิมเราคิดว่าเราอาจจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้มีตรงกลางไงที่แบบเลี้ยงลูกไปแล้วก็สามารถที่จะแบบว่าทำงานได้ด้วยอะไรเงี้ยเพราะกิ๊กเชื่อว่างานละครที่กิ๊กทำอ่ะเวลาที่กิ๊กเลี้ยงลูกแบบเล็กๆอ่ะกิ๊กก็อยากจะมุ่งมั่นในการเลี้ยงลูกไปเลย
แสดงมันมีความตั้งใจมากๆ
มีความตั้งใจคิดว่าฉันจะเลี้ยงลูกด้วยตัวเองเวลาเราเลี้ยงลูกเนี่ยเราคงรับงานไม่ได้เพราะว่าถ้าเรารับงานใครจะดูแลลูกล่ะ
คำว่าดูแลลูกมันดูแลได้หลายมิติสำหรับกิ๊กดูแลขนาดไหน
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับลูกทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับลูกจะต้องผ่านกิ๊กหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการดูแลการหลับนอนการอะไรก็ตามแต่
แสดงว่ามันไม่มีเวลาให้เราคิดเรื่องงานวงการบันเทิงเลยเวลานั้น
ไม่มีเลยค่ะมันไม่มีเวลาเลยแล้วก็เวลาเนี่ยจำได้เลยว่ามันหมดไปเร็วมากเชื่อไหมว่าการพักผ่อนในการดูแลของลูกกิ๊กก็คือแบบสรรหาเพลงดีๆให้ลูกฟัง
ว้าย
จริงๆหาหนังสือแบบเอามานั่งอ่านซิตำรา
นี่คือแม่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 
แม่จริงๆเลยอ่ะเป็นแบบแม่มากๆเลยอ่ะ
เคยคิดไหมว่าตัวเองจะเป็นแม่เบอร์นี้อ่ะ
ไม่เคยคิดแล้วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นแม่ในแบบฉบับแบบไหนคือมันไม่มีตำราเลยนะการเป็นแม่มันคือแบบความสะดวกของเราเราอยากทำอะไรเราก็ใส่ไว้ให้ลูกได้
โอ้ 14 ปีที่เลี้ยงลูกมันคือเวลาแห่งความสุขของเรา
กิ๊กคิดว่าเป็นเวลาแห่งความสุขของคนเป็นแม่จริงๆและกิ๊กเชื่อมั่นมากว่าคนเป็นแม่ทุกคนเนี่ยถ้าเขามีโอกาสเนี่ยเขาจะเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง